ว้าว ตัวนี้เป็น Atomy Synergy Ampoule ใช่ไหมคะ
วันนี้ก็จะใช้ ขวดแรกค่ะ number 0ค่ะ
มีกลิ่นหอมด้วย
มาถึงลำคอเลยค่ะ
1สัปดาห์ผ่านไปครับ การเปลี่ยนแปลงครับ
หลังจากที่ใช้ไปนะคะก็รู้สึกว่าผิวหน้านุ่มนะคะชุ่มชื้นขึ้นนะคะ
ความรู้สึกหลังจากที่ใช้นะคะก็ใบหน้ามีความชุ่มชื่นแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ
ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นแต่งหน้าติดทนขึ้นแล้วก็ไม่มีปัญหาผิวขุยอะไรเลยนะคะ
นี่คือผลลัพธ์ค่ะ
ผิวก็จะได้ประมาณนี้ค่ะนะคะ
เพื่อนๆบอกว่าหน้าเธอใสมากเลยนี่คือวิตามินซีนะคะสำหรับอินจีขวดที่2นะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าสดก่อนเลยนะคะ
ประทับใจมากกับ Synergy Ampoule หมายเลข1ค่ะ
ตอนนี้หน้าที่ได้เนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็ ใสมากขึ้นจากเดิมเนาะ
กับขอบตาตรงนี้ค่ะ มันตื้นขึ้น
ปลื้มมากๆค่ะ
นี่ค่ะทาทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอ
มีความเข้มข้นพอสมควร
มันซึมเข้าไปที่หน้าเนี่ยไวมาก
คล้ายๆครีมน้ำนมค่ะมีกลิ่นหอมมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ
ช่วยลดเลือนริ้วรอยเสกเพียงค่ะให้มันหาย
ผิวหน้าผ่องใสนะคะ
ซึมลงใบหน้าได้ค่อนข้างมาก
ด้านข้าง